เฮ้ยโทรศัพท์เฮ้ยกระเป๋า พี่ครับข้าวไข่ดาวกล่องละเท่าไหร่ครับ
สามสิบ
เอ่อกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ผมถูกขโมยเอาตังค์มาจ่ายพี่วันหน้าได้ไหมครับ
ไม่มีตังค์ก็ไปไกลๆหน้าร้านเลยไปไป
เดี๋ยวนมนมนม
ครับ
หิวใช่ไหม
เอ่อแต่ผมไม่มีตังค์นะครับ
ไปนั่งข้างในก่อนเดี๋ยวป้าทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน นมหมีเย็นใส่น้ำแข็งไม่ใส่น้ำแดงบะหมี่แห้งแยกน้ำซุปไม่ใส่ผักชีจ้ะ
คุณป้ารู้ได้ไงครับว่าผมชอบกินแบบนี้
ไปไหนมาทำไมเพิ่งกลับมาป่านนี้
ผมก็รีบกลับมาแล้วนี่ไงแม่
ตีหนึ่งแล้วเนี่ยนะรีบกลับ
จะอะไรกันนะกันหนา
เนี่ยแม่โทรไปตั้งหลายรอบทำไมไม่รับ
โอ๊ยแม่แม่เลิกวุ่นวายกับชีวิตผมสักทีได้ไหม โอ๊ยโอ๊ย
กำลังสนุกเลย ไปดูคลิปฉบับเต็ม กดลิงก์ได้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ